แล้วครับโอเคครับบ๊ายบายครับไป
พี่อาจได้พี่พี่อาจได้ยินเสียงน้องหนูหน่อยนะโอ้ตอนนี้น้องหนูกำลังเป็นบ้า
พี่โอกุรีเคปโกพูดสมัคร เก้าสิบสาม บาทเนี่ย ได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง
สมัครเก้าสิบสามบาทได้ได้สติกเกอร์ไงพี่สติกเกอร์เท่ๆไงสติกเกอร์เท่กว่าใคร
Oh no, not this place again.
สามบาทได้คนที่เป็นไม่เป็นปกติอุ้ยทำไมมามามาขี่หลังพี่มาว่าฉันพาโดดพี่นัทอย่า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 
หนูมาคุยกับพี่
ไม่ต้องหรอกเพราะเธอคือคนบ้าอย่ามาเล่นหัวฉัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ยุ่ง
พี่โอกุรีเคปโกพูดแค่นี้เหรอ
เฮ้ย
ใช่พี่ได้สติกเกอร์ไง
ไปตรงนั้น
สติกเกอร์อย่างเท่นะบอกก่อน
แพ้พี่นัทดูดเอง
ฮะอุ้ยมีสองตัวว่ะ
นี่ไงเล่ตาลาล่าไปเผาบ้าน
ได้ปืนแล้ว ขอของหน่อย
มันเห็นกูอยู่ไหมเนี่ย
ไหนวะมันไหนวะมันไปไหนแล้วอ่ะมันหายไปแล้วอ่ะเอ๊ะอ๋อนู่น
ไปตรงนั้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวตึงมีเวลแปดมี วี ไอ พี แปดโอ้ย
เนี่ยไม่ยุ่งกับฉันเดี๋ยวนี้คุณได้เริ่มเกมไฟเขียวไฟแดงเมื่อมีไฟแดงต้องหยุดเมื่อมีไฟเขียวต้องไปเมื่อมีไฟเขียวต้องหยุดแล้วคุณจะได้ตังค์เพิ่มอย่างน่า
พี่โอกุรีเคปโกพูด วี ไอ พี แปด ก็ไม่ได้แปลว่าเก่งหรอก
Double kill.
โอ้ย
แต่มันฆ่าเพื่อนเราไปสองเลยนะพี่มันฆ่าเพื่อนเราไปสองเลยนะ
กินตับเลยไม่ไม่ พี่นัทช่วยบอกเองเหตุผลหนูหน่อยดิจริงๆหนูอยู่ rank Diamond กำลังจะไป rank กำลังจะไป rank แดงแต่ทำไมมันเกิดว่าอยู่แพลตินัมอ่ะ บอกหน่อยว่าทำไมเวลาหนูอยู่ rank ไดได Diamond กำลังจะ กำลังจะขึ้น
พี่โอกุรีเคปโกพูดทำไมต้องนั่งอาจตอนหยุด
rank
ไม่รู้อ่ะ อ้า หยุดไม่ทัน
แข่งเลย เห็นไหมแข่งเลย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 
ชุบเพื่อนก่อน
แข่งให้หมด
ไปชุบเพื่อนก่อน
พี่อย่าออกจากพื้นที่นั้นนะ
พี่โอกุรีเคปโกพูดอยู่เฉยๆก็ได้นะ
พี่
ไม่ต้องนั่ง
เฮ้ยเฉยๆก็ได้เหรอ
พี่พี่พี่อย่าออกไปดิ
ว่าว่า
น่าเห็นไหมพี่ออกจากพื้นที่มันพี่ก็ไม่ได้ตังค์พี่ก็ได้แค่เก้าร้อยนั่นแหละ แล้วพี่ก็ไปชุบหนูด้วย
กำลังไปชุบครับผมกำลังไปชุบ
เหนื่อย พี่หนูถามเป็นครั้งสุดท้ายนะ
ฮะ
ถ้าพี่ตอบหนูหนูก็จะจะไม่ถามละ
ได้แล้วมั้งเนี่ยหกร้อย
โอ้
พันสองโอเค
โห ขนาดนี้และ ทุบด้วย เอา
หกร้อยพันสองพอดีนะคุณ
นี่เก่ง พี่ยังอยู่ไหน หายใจไม่ออกเลย เฮ้ยทำไมพี่นัดด้วยจังวะ คนอยู่รอบตัวหนูเลยอ่ะพี่พี่ ช่วยไหม คนอยู่รอบตัวหนูเต็มเลยแล้วหนูมีไอ้พวก เดียวอ่ะ ว้าว
ขอของหน่อย
ไม่มีอะไร งั้น
Triple kill.
เยี่ยมเลย
ตกใจแทบตาย
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่กับหนูนี่เนี่ยเออไม่มีหรอก
ไหนอะพี่
มัน มันอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละพี่เมื่อกี้มันยิงหนูอยู่
ขอของหน่อย
อย่าเก็บไอวออย่านะอย่าเก็บไอวอผมนะ
อุ้ยเป็นแบบ
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เออมีการขอบคุณที่ไม่ต้องจำเป็นด้วย
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
อืม
โอ้มันขับรถมา
ได้กลิ่นสีมาจากเฮ้ย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ขอของหน่อย
พี่โอกุริเคปโกพูดระวังรอบๆ
โอ้เยอะว่ะพี่ บอกเลยว่าเยอะ
ล้างไม่ออกหรอก
เยอะจัดเยอะจัด
อย่างนั้นแหละ ล้างไม่ออกหรอก อย่าว่าเลย
พบศัตรูแล้ว
ดื้อ
เยอะจัดเยอะจัด
ขอของหน่อย
อย่าหนูตุยแล้วเนี่ยพี่พี่ช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้ครับ
ช่วยด้วย
กลับมา หนูตุยแน่มันมาแล้ว
ช่วยไม่ได้นะ มันไกลนะ พี่ไม่ช่วยผมยิงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เราไม่เล่นเลย
ถ้าพี่ช่วยผมยิงมันตายแล้ว
เอา
ผมยิงมันจะตายแล้วพี่ไม่ช่วยยิงเมื่อกี้ไง
ดูเบอร์สี่ก็ได้ ไม่ดูคนใจร้ายและ ใครชุบวะ วันนี้เราจะไม่ลงที่เดียวกับพี่นัท มา เราจะขึ้นอยู่ตรงนี้ ตกลงไปก็ตุย
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ตรงไหนพี่ มันอยู่ไหนนะ
พี่มันมันมันอยู่ข้างล่างอ่ะมันอยู่
เมื่อกี้มันโดนกล้อง
กับหนูเลย
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
มัน
ตุ้งตุ้งตุ้งตรงนี้ตุ้ง อะไรอะไรเก็บเก็บ
เพื่อนเพื่อนเบอร์สี่ช่วยยิงหน่อยครับ เดี๋ยวผมเจาะไอ้วอลให้ แตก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  ยังมีอีกนะเบอร์สี่
มาเลย
มันยังมีอีกนะ
เอวหัว
ใครโดนวะ
ไม่เคยเปิดไมค์วะ
ผมโดนว่ะ ผมโดนว่ะทุกคนผมโดนว่ะ
อ๋อนะทุกคน ทุกคนทุกคน
ช่วยไม่ได้
มันมาสอง มาสองอะพี่
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
สอง มาสอง
เฮ้ยเบอร์สี่ไม่ทันแล้วเบอร์สี่เบอร์สี่ชุบหน่อย ยิงมันไม่ตายอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่ได้หรอก
มันมันกำลังวิ่งมาตัวหนึ่งแล้วเบอร์สี่
มันมาสอง มันมาสองพี่
มันกำลังวิ่งอ๋อมันวิ่งไปหาเพื่อนแล้วมันวิ่งไปหาเพื่อนแล้ว
ผมสู้ ผมเอาไม่ไหว ผมเอาไม่ไหวพี่
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ขอบคุณนะ
โอ้ ชายวงหรือเปล่า เอาไงเลยนะพี่
เดี๋ยวผมไปช่วยให้เดี๋ยวผมไปช่วยให้พี่นึง พี่เบอร์สี่ มันมาแล้วพี่เบอร์สี่ระวัง
ระวังโดนราคาด้วย
ผม
แล้วก็อ่ะ
ผมไปช่วยเพื่อนก่อนพี่เบอร์สี่เดี๋ยวผมมา
หนีเลยหนีนักล่า
เดี๋ยวต้องชุบพี่เบอร์สี่ด้วยหรือเปล่า
เออชูพี่เบอร์สี่ไปเลย
โอเคชุบพี่เบอร์สี่ด้วยเลย
โอ้โห
พี่
รักรักกันไม่ใช่หรอรักพี่เบอร์สี่ไม่ใช่หรอชูพี่เบอร์สี่ดิ รักกันน่ะ
อืม ชุบทุกคนนั่นแหละ
โอ้พี่จะทำไงทุกคน
ชุบทุกคนนั่นแหละ
มันไปไหนแล้วไปดูมันสิ
พี่ทุกคน
มันเล่นน้ำยา
หกหนึ่งหกสองสองสามสิบแปดโอเคพอดีสิบแปด
เอฟอะ เต็มมือเลย อยู่ในชั้นมันไปหยิบมา
พี่จะชุบวง
ไม่รู้
ไม่ต้องชุบวงครับไม่ต้องชุบวงชุบนี้
ว่าพี่จะชุบตุ
หกสามสิบแปดพอดีเลย
ไหนทำไมหนูชอบกัดชอบอมชอบเล่นน้ำลายเนี่ย สกปรก
โอ้เบาๆเว้ย
เดี๋ยวตบ
เดี๋ยวร้านที่ดิน
กูดูน้องกูไม่ได้ดูมึงอย่าอย่าเพิ่งขัดอารมณ์คนกำลังอารมณ์ด่า ไม่อย่าห้ามอย่าห้าม
เอ๊ะมันเหลือกี่ตี้เนี่ยมันเหลือสองตี้เหรอ
คนที่อารมณ์เสีย
มันเหลือสองตี้เลยเหรอ
อะไรนะพี่
เฮ้ยเสียงใครขับรถอ่ะ
ขอบคุณมากกำลัง
ขอของหน่อย
มันน่าจะเก็บ airdrop อยู่หรือเปล่า
ขอบคุณมาก
ไปตรงนั้น
ขับรถอ่ะ
ขอบคุณมากกำลังซื้อ อี เอส เอส เลย โอ้
ควายมั้ง
เอ้ย
มันจะโหนสลิงเหรอ พี่มันจะโหนสลิงว่ะ มันปล่อยโดรนด้วยมันปล่อยโดรนด้วยมันปล่อยโดรนด้วยมันจะโหนสลิงด้วย
แกตัวนั้น
อยู่กับหนู
ขอไอซ์วอลหน่อย
หนึ่งตี้
พี่มันอยู่กับผมสองตัวพี่
มันอยู่กับหนูสี่ตัว
มาพี่ ผมไปช่วย
ไม่ให้หนูตายได้ไง
ผมไปรับไปช่วยพี่
ช่วยผมด้วย
ไม่เกือบผม
ยิงมันหน่อย
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
สองตัว
คุณตรงนู้นตรงนู้น
อุ้ยโอ้โห
ไม่ทันพี่ไม่ทัน
รู้ค่ะ
มันเจ็บมากพี่มันเจ็บมากมันโดนลูกซองไป
ตอนนั้นใช่ไหม
ระวังรอบๆระวังรอบๆ
กระตุก
อือ
พี่โอกุริเคปโกพูดจะอดหรือไม่
จะอดอะไรพี่
หนึ่งวันหนึ่งพี่ พี่พี่พี่
อดอะไรวะ
พี่พี่พี่เอาไม่ทัน
อดอีหยังอะ อ๋อตาย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปจุบก่อน เดี๋ยวปัญญาปัญญา
มีคนขับรถมาแล้วพี่มีคนขับรถมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปชุบแล้วพี่ยิงเลยนั่นขับรถมาแล้วยิงเลย
เอ้ยเสียงใครขับรถวะ
เออ
รถไม่เงินรถไม่เงิน
ระวังพี่ไอตัวนั้นนั่นแหละที่มันยิงกูตาย
โอ้ยพอไม่
ยิงเลยพี่
ข้างล่างพี่ข้างล่างเห็นไหมเขาขับขับรถอยู่อ่ะขับรถอยู่อ่ะ
ยิงเลยพี่ยิงเลยยิงเลย
ไม่ใช่คันนั้นไม่ใช่คันนั้นคันซ้ายคันซ้ายรถจิ๊บรถจิ๊บคันซ้ายนั่นแหละ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งในโรงจอดรถ อยู่โรงจอดรถอะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ลงจากรถ มาพี่
ยิงเลยยิงเลยเล่นเลย
เอ้ยตรงนู้นตรงนู้น
โอ้ยแหลกแหลก
ไหนที่หัวร้อน
มาพี่
แหลกแหลก
พี่โอกุริเคปโกพูดตื่นจัด
โอ้ยปันรถไป
ตื่นจัดตื่นจัดอุ้ย
โอ้ย ตรงนั้น
ในบ้านเขียว
อุ้ยตรงนู้น
ในบ้านเขียวอยู่ในบ้านเขียว
เดี๋ยวบ้านเขียวอ๋อมองไม่เห็นดิ อ๋อไม่เห็นก็ที
ลองนะพี่เบอร์สี่อยู่ในบ้านเขียวข้างหน้าตัวหนึ่งลงรถตัวหนึ่งอ่ะ
มองไม่เห็นพี่โทษทีนะ บ้านเขียว
วงเบาวงเบา
ผมเอาอะไรเลยตายวงจะสุดท้ายแล้ววง
บ้านเขียวเหลือบ้านเขียว
มันจะวงสุดท้ายแล้ว ไม่รับคิวอ่ะ
มันลาดว่ะ <laughs> มันลาดพี่อ่ะ บ้านเขียวบ้านเขียวมันลาดมันลาดจากบ้านเขียวอ่ะ
อ๋อลาพี่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยบ้านเขียวตึงบ้านเขียวตึงบ้านเขียวตึงจะไว้วะ บอกแล้วว่าบ้านเขียวตึง เออ บ้านเขียวตึงนะพี่
อุ้ยระวังพี่อุ้ยระวังระวังระวัง
เขียวตึงบ้านเขียวตึง บ้านเขียวตึง
อุ้ยอุ้ยแอบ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 ก่อนพี่แอบก่อน
โคตรจี๊ดอะพี่หนูโคตรจี๊ดอะ
อุ้ย
บ้านเขียวตึง
ระวังพี่ระวัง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 
ระวังมันมาชาร์จด้วย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
มันเอาวะมันเอาวะพี่มัน
โอ้ย
เอาจริง
เอาวะ
ตึงจริง
กลัว
บ้านเขียวยังตึงเลย
เออมันโคตรตึงอ่ะ
พี่โอกุรีเคปโกพูดความหวังหมู่บ้าน
ไอ้วอลยังไม่ไปเลย
ความหวังหมู่บ้าน
ความหวัง
นี่คือความหวังหมู่บ้านหมู่บ้านครับ
ไม่ได้อยู่แล้ว ความหวังของฉันไม่ได้อยู่กับมันแล้ว
ความหวัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนาะ ไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่
อุ้ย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 แรงโคตรโคตรแรงอุ้ยโคตรแรงอุ้ยจ่อยวัวโคตรไวอุ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรแรงโคตรไวตัวนี้